ถ้ามีงบดาวน์หนึ่งแสนบาท รถที่ร้านแต่ละคันจะเหลือผ่อนเท่าไหร่ งั้นวันนี้ไปดูกัน เริ่มจากมาสด้าสามข้างหลังผมทั้งสองคันนี้ ถ้ามีงบดาวน์หนึ่งแสนค่างวดจะเหลือเดือนละ เก้าพัน ถึง หมื่น บาท Corolla Cross คันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย ถ้าดาวน์หนึ่งแสนก็ตกผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสี่พัน บาท ซี อาร์ วี หมื่นสี่พัน บาทเหมือนกัน ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวพิเศษเบาะแดง Carbon Edition จะเหลือผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน บาท ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อปสุด เอส พี เหลือผ่อนเดือนละ หมื่น บาท Mazda สาม ตัว Minor Change จะเหลือผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน บาท ซี เอ็กซ์ สาม จะเหลือผ่อนเดือนละ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้น Civic เอฟ ซี จัดทรงปั๊มเบรก Brembo จะเหลือผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน ถึง หมื่น บาท Yaris Ativ จะเหลือผ่อนเพียงเดือนละ หกถึงเจ็ดพัน บาท และ Civic เอฟ ซี ทั้งหมดนี้จะเหลือผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน ถึง หมื่น บาท Accord เครื่องเทอร์โบจะเหลือผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นสองพัน Accord เครื่องยนต์ไฮบริดจะเหลือผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน บาท E ตัวจัดทรงเครื่อง พันห้าร้อย จะเหลือผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นสองพัน บาท Mazda สองผ่อนเพียงเดือนละ ห้าถึงหกพัน เอง ซี เอ็กซ์ ห้า จะเหลือผ่อนเดือนละ หมื่น บาท แจ๊สมีทรงปั๊มเบรก Brembo เหลือผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท แจ๊สตัวนี้เบาหน่อยเหลือผ่อน หกเจ็ดพัน City พันโบเหลือผ่อนเดือนละ แปดพัน เอง แจ๊ส จี เค อาร์ เอส เหลือผ่อนเดือนละ แปดเก้าพัน City ตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว สี่ ประตูเครื่องเทอร์โบเหลือผ่อนเดือนละ แปดพัน เอฟ เค แดงปี๊ดฟ้าตัวท็อป อาร์ เอส เหลือผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน โมบิลิโอรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเหลือผ่อนเดือนละ แปดพัน เองนะ Yaris Cross เครื่อง เอช อี วี เหลือผ่อนเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสองพัน Civic เอฟ อี ตัวท็อปสุด อี เอช อี วี อาร์ เอส เหลือผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน บาท ซี เอ็กซ์ สาม เลขไมล์หลักร้อยโลเหลือผ่อนเดือนละหมื่นเดียว Corolla Cross ทั้งสองคันนี้เหลือผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสองพัน บาท และยังไม่จบกับ เอช อาร์ วี คันนี้แล้วก็ เอช อาร์ วี คันนี้ทั้งสองคันนี้ถ้าดาวน์หนึ่งแสนก็เหลือผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน บาท มาแนวรถครอบครัวถ้าดาวน์หนึ่งแสนก็เหลือผ่อนเดือนละแค่ หมื่นสองพัน บาทเองได้ขับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง City พันโบคันนี้เข้าใหม่ตกใจเลย ดาวน์หนึ่งแสนเหลือผ่อน หกเจ็ดพัน แล้วทั้งหมดนี้เป็นแค่คร่าวๆของรถที่ร้านเราเท่านั้นบอกแล้ว ยิ่งดาวน์เยอะค่างวดยิ่งถูกลง เอาเป็นว่าใครสนใจคันไหนนี่ครับจิ้มรูปหน้าโปรไฟล์โทรหาพวกเราทักหาพวกเราได้เลยอย่างที่บอกมือสองใครไม่ต้องสนเพราะมันคือมือหนึ่งของเรา เราจะทำรถมือสองทุกคันในร้าน ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยและเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายคุยเอาซิตี้ดีกว่าผ่อนเจ็ดพันเอง